It's not simple to say that most days I don't recognize me.
ก่อนอื่นนะคะแปลกใจว่า เอ้ยทำไมร้องเพลงได้
These shoes and the Satan
เพราะว่า ก่อนหน้านี้เห็นแต่ร้องไห้ <laughs> ร้องไห้แล้วก็
place
โวยวายพอพอมาขึ้นบนบนเวทีอะค่ะร้องเพลงอะก็เอ้ย
and its patrons have taken
เสียงได้ขนาดนี้เลยเหรอ
more than I gave. Easy to know that I'm not anything.
คือไม่รู้จักไงคะว่าเสียงลูกอ่ะมันจะต้องแบบขึ้น อะไรอย่างนี้ได้เพราะเรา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 ไม่มีความรู้ด้านดนตรีแต่ว่าพอเราฟังแล้วเราขนลุกอ่ะเท่านั้นเองก็แบบแล้วก็เอาไปอวดที่บ้านแบบได้ขนาดนี้นะ
Remember that girl.
ก็ได้ตรงไหนพี่ก็ภูมิใจเขาหมดน้องได้ตรงไหนก็ภูมิใจหมดแต่ว่าครั้นี้ด้วยความที่ว่าพอเราฟังจากคนข้างๆด้วยว่าแต่ละอันที่เขาได้มาเนี่ยมันไม่ง่ายอ่ะมันก็มันก็คุ้มกับที่เขาเขาทุ่มเทอะค่ะเขาฝึกทุกคืนเราก็เลยเออผลตอบแทนมันโอเคเนาะมันดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยผลลัพธ์มันดูสวยชอบ
She's broken but won't ask for help.
ก่อนอื่นเลยนะคะไอ้เนี่ยที่คุยเนี่ยคุยกับอิฐด้วยความที่ว่าเดินไปที่เซ็นทรัลแล้วก็มีการแสดงมีร้องเพลงแล้วก็เลยเจอครูคนหนึ่งอิฐอิฐทำไมผู้หญิงคนนี้ร้องเพลงเพราะจังเราไปดูก่อนว่าโรงเรียนอะไรที่ไหนสอนเลยบอกว่าเอ้ยเรียนสอนอยู่ที่เซนปิ่นวิ่งขึ้นไปเลยโดยตอนนั้นไม่รู้เป็นครูถิงเสียงเพราะมากแล้วก็วิ่งไปเพราะครูถิงนี่แหละค่ะ
She is gone, but she used to be mine.
มีความรู้สึกว่ามันมันดูอบอุ่นดีอ่ะมันดูแบบไม่เราไปแล้วเราไม่อึดอัดเราไม่เกรงอ่ะนะคะอันนี้เดินเข้ามามันเออสนุกสนานเหมือนเหมือนเข้ามาหาเพื่อนเข้ามาหาครูที่เพิ่งเคยเห็นหน้าเพิ่งรู้จักก็รู้สึกว่าคุยได้สบายสบายค่ะแล้วก็ดูดูการที่เขาคุยกับเด็กหรืออะไรก็ตามเนี่ยเออมันแบบมันเข้าถึงกันได้อ่ะชอบชอบตรงนั้นแหละค่ะ
But it used to be mine.